สำหรับคนที่กำลังหาที่กินที่เที่ยวกาญจนบุรีในโซนอำเภอเมือง ถึงอำเภอท่าม่วง วันนี้ชิลไปไหนจัด grouping ยี่สิบ จุดเช็คอินกินเที่ยวกาญจนบุรีมาให้ค่ะ ตอบโจทย์คนที่กำลังวางแผนไปเที่ยวกาญจนบุรี มีทั้งร้านอาหารริมน้ำ ร้านคาเฟ่ ที่เที่ยวสุดฮิตในกาญจนบุรี จะมีที่ไหนบ้างตามเราไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ จุดหมายแรกสำหรับคนขับรถเที่ยวจากกรุงเทพ ปักหมุดวัดถ้ำเสือไว้เลยค่ะ วัดชื่อดังในกาญจนบุรี ที่ตั้งอยู่ในอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา ซึ่งตัวองค์พระประดับด้วยโมเสกสีทอง ทำให้ดูโดดเด่นและตระการตา พร้อมด้วยพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทย ประดับลวดลายสวยงาม และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทสูง หกสิบเก้า เมตร การไปสักการะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเดินขึ้นบันได หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร หรือจะเลือกใช้บริการรถรางก็ได้ค่ะ รับรองว่าวิวด้านบนนั้นจะสวยงามจนเราหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว หลังจากไหว้พระที่วัดถ้ำเสือเสร็จรอบๆวัดมีร้านคาเฟ่และร้านอาหารมากมาย ที่สามารถชมวิววัดถ้ำเสือที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียวขจีได้อย่างสวยงาม ซึ่งที่แรกที่เราขอแนะนำเอาใจคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขา พร้อมชมวิวสุดปังที่ร้านรักคันนากันค่ะ ตัวร้านได้ feel บรรยากาศบ้านทุ่ง มีทั้งกระบุงตะกร้า หุ่นไล่กา และที่นั่งห้อยขาจิบกาแฟชมวิวทุ่งนากันชิลๆ เมนูเด็ดของร้านนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ มาแล้วพลาดไม่ได้ ตบท้ายด้วยขนมใส่ไส้โบราณ รสชาติหวานมัน พร้อมเครื่องดื่มที่มีให้เลือกหลากหลาย อิ่มแล้วไปเดินเล่นถ่ายรูปกับ prop เก๋ๆบนสะพานไม้ หรือจะโหนชิงช้าเล่นกลางทุ่งนาก็ชิลได้ไม่แพ้กันค่ะ ที่ต่อมาก็ไม่ได้ไปไหนไกล อยู่ใกล้ๆกับร้านรักคนาค่ะ กับร้านคาเฟ่ริมบัวกาญจนบุรี คาเฟ่ชมวิววัดถ้ำเสือ ที่มีไฮไลท์คือบึงบัว และสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในบึงบัว พร้อมกันนั้นยังมีหอให้เดินขึ้นบันไดไปชมวิววัดถ้ำเสือจากมุมสูงอีกด้วย ส่วนใครไม่อยากร้อน ก็มีเมนูในห้องแอร์ให้นั่งตากแอร์เย็นๆส่วนเมนูของที่ร้านก็มีทั้งอาหารคาวอย่างตำหลดสายบัว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน กุ้งทอดซอสมะขาม รวมถึงเครื่องดื่มให้เลือกอีกเพียบเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่กาญจนบุรีสุดฮอตฮิตติดลมบนก็ต้องมีชื่อร้านนี้เลยค่ะ มาตะกาญจน์ Cafe and Restaurant ร้านอาหารและคาเฟ่วิวทุ่งนาหลังวัดถ้ำเสือ ตัวร้านตกแต่งในสไตล์ลงนาสุดชิค ไฮไลท์อยู่ที่บันไดสีขาว หรือบันไดสวรรค์ที่ใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปค่ะ แถมทางร้านยังเตรียม prop ไว้ให้เรามากมาย ทั้งหมวกร่มสไตล์เวียดนาม และปีกนางฟ้าสีขาวและดำ ให้ลูกค้าใส่ถ่ายรูปกันสวยชิคมากๆค่ะ ใกล้กับร้านมาตะกาญจน์ Cafe and Restaurant เป็นที่ตั้งของอีกหนึ่งคาเฟ่ชื่อดัง มีนาคาเฟ่กาญจนบุรี คาเฟ่ชมวิวทุ่งนาและวัดถ้ำเสือ ภายในร้านมีมุมให้ถ่ายรูปหลากหลาย ทั้งโซนห้องกระจกติดแอร์ สะพานไม้ที่ตัดผ่านทุ่งนาสีเขียว เปลตาข่ายที่ให้ไปนอนเล่นรับลม หรือดาดฟ้าให้ขึ้นไปชมวิวชิลๆค่ะ ในช่วงวันหยุดคนค่อนข้างเยอะค่ะ ใครอยากได้มุมถ่ายรูปสวยๆแนะนำมาช่วงเช้าๆ หรือมาวันธรรมดาคนจะไม่เยอะมากค่ะ จากนั้นเดินทางไปยังที่เที่ยวต่อไปที่อยู่ไม่ไกลค่ะ กับต้นจามจุรียักษ์กาญจนบุรี หนึ่งในจุดเช็คอินสุด unseen ของกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่หนึ่ง กรมการสัตว์ทหารบก เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งต้นจามจุรียักษ์เป็นต้นไม้มีอายุยืนยาวกว่า หนึ่งร้อย ปี ไม่ว่าใครที่มาเห็นต้องตกตะลึงกับความใหญ่โตมโหฬาร รวมถึงมีกิ่งก้านแผ่ปกคลุมให้ความร่มรื่นทั่วทั้งบริเวณ มีสะพานทางเดินโอบล้อมรอบต้น บรรยากาศร่มรื่น จะมาเซลฟี่ถ่ายรูปหรือมานั่งพักผ่อนชิลๆก็ได้ค่ะ ที่นี่จึงเหมาะเป็นที่พักกายพักใจในวันหยุดได้ดีสุดๆ จากต้นจามจุรียักษ์ขับรถมาทางเส้น สามสองศูนย์เก้า เราก็จะพบกับร้านคาเฟ่สุดน่ารัก บรรยากาศสุดร่มรื่น นั่นก็คือ Mulberry Mellow ร้านอาหารและคาเฟ่สไตล์ใหม่ มีพื้นที่ให้เราจับจองได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ปิกนิกให้นอนเอนกายแบบสบายสุดๆ หรือจะนั่งบนเสื่อที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ได้เหมือนกัน ซึ่งที่มาของชื่อร้านมาจากการนำหม่อน ซึ่งมาจากไร่ของเจ้าของร้าน นำมาผสมผสานดัดแปลงเป็นเมนูหลักของทางร้าน ทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่ม อาหารของที่นี่จะเน้นเป็นอาหารไทยจานเดียว ทานง่ายๆค่ะ ภายในสวนจะมีร้านของทอดเล็กๆน่ารัก ขายพวกชุดของทอด เฟรนช์ฟราย ไว้ทานเล่นในสวนอีกด้วยค่ะ มาเช็คอินกันต่อกับคาเฟ่สุดชิค The Attic กาญจนบุรี ตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโต ในอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี ตัวร้านออกแบบเป็นห้องใต้หลังคา ใช้สีขาวและเขียวตุ่นๆเป็นหลัก ไอเดียของเจ้าของร้าน คือต้องการให้ลูกค้าที่เข้ามาในร้าน ได้เข้ามาหลบมุมพักผ่อนอย่างเป็นส่วนตัว วิวด้านหลังร้านยังสามารถมองเห็นภูเขาได้แบบพาโนรามิก มีสนามหญ้าให้เด็กๆได้วิ่งเล่น ส่วนมุมถ่ายรูปสุดฮิตต้องนี่เลยค่ะ นั่งห้อยขาจากห้องใต้หลังคา บอกเลยว่าเก๋มากๆ เปลี่ยนบรรยากาศไปเช็คอินร้านอาหารริมน้ำในกาญจนบุรีกันค่ะ กับร้านเดชทศพักการอาหาร แพห้อยขาพาชิลชมวิวกินอาหารอร่อยริมแม่น้ำแม่กลอง ใครจะมาร้านนี้เราขอแนะนำว่าให้มาก่อนเย็นค่ะ เพราะคนจะเยอะ เดี๋ยวจะไม่ได้ที่นั่งทำเลฟินๆนะ ตัวร้านจะทำเป็นแพพร้อมที่นั่งห้อยขา ให้นั่งทานอาหารไป สัมผัสกับน้ำใสไหลเย็นกันไป พร้อมกับมีเปลตะข่ายให้นอนถ่ายรูปได้ด้วย ส่วนอาหารเน้นอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน อาทิยำถั่วพู ลาบหมูทอด หอยแครงลวก และต้มยำปลาคังรสชาติจัดจ้าน พร้อมกับวิวดีๆตรงหน้า รับรองว่าฟินค่ะ ใครอยากหาที่ถ่ายรูปเก๋ๆที่ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย แต่เหมือนหลุดออกมาจากในหนังฝรั่ง เราขอแนะนำโรงงานกระดาษไทยที่ตั้งอยู่ริมถนนปากแพรก ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในรัชสมัยรัชกาลที่ แปด และเป็นโรงงานกระดาษแห่งที่สองของเมืองไทย ตัวอาคารโดดเด่นอยู่ท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียว ซึ่งการเข้าเยี่ยมชมสามารถเข้าชมได้เพียงภายนอกค่ะ ไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในตัวอาคาร ใครอยากหาที่ถ่ายรูปเก๋ๆ เราว่าปักหมุดที่นี่ไว้ได้เลย จากโรงงานกระดาษไทยวิ่งมาทางถนนปากแพรก ข้ามแม่น้ำแควใหญ่ที่สะพานสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร แล้วใช้ถนน สามสองสองแปด แล้วขับตรงเข้ามาที่ท่าเรือวัดถ้ำเขาปูน คุณก็จะได้พบกับอีกหนึ่งคาเฟ่และร้านอาหารที่กำลังมาแรงสุดๆในกาญจนบุรี กับร้านบารมีทีแอนด์เทส เพราะวิวที่นี่ exclusive สุดๆค่ะ ทั้งแม่น้ำ ภูเขา และวิวรถไฟสายธนบุรีน้ำตกที่วิ่งผ่าน ใครอยากมามองเห็นรถไฟวิ่งฉิวๆเหนือแม่น้ำแควน้อย มาได้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีสำหรับขาไป และขากลับคือเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แนะนำว่ามาช่วงบ่าย แล้วรอชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามและประทับใจมากๆ The Venport Cafe คาเฟ่สุดชิลริมแม่น้ำแคว ตั้งอยู่ในโรงแรม The Site River Quay อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ที่แม้ไม่ได้เข้าพัก ก็สามารถแวะมานั่งทานอาหารและจิบเครื่องดื่มได้ค่ะ ที่นี่ถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นที่มีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมในตัววัสดุ รวมถึงการตกแต่งจึงมีธรรมชาติอย่างหญ้าแฝก ไม้ไผ่ และเชือกเข้ามาประกอบด้วยค่ะ ในส่วนของโซนร้านอาหารและคาเฟ่ มีที่นั่งให้เลือกเยอะมาก เป็นแบบ outdoor นั่งเย็นๆ ชมบรรยากาศริมน้ำ ดูร่มเย็น จนเรารู้สึกผ่อนคลายมากเลยล่ะค่ะ สำหรับเมนูของที่นี่จะเน้นไปที่อาหารไทยเป็นหลัก แต่ก็ยังเสิร์ฟอาหารฟิวชั่นให้ได้ลิ้มลองกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูของหวานและเครื่องดื่มหลากหลายชนิดอีกด้วย เรียกว่าถ้าหิวเมื่อไหร่แวะมาที่นี่คงไม่ผิดหวังแน่นอน มาถึงกาญจนบุรีถ้าไม่ได้มาเช็คอินที่นี่ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงเมืองกาญกันนะคะ กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยแรงงานของเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ภายใต้การควบคุมของกองทัพญี่ปุ่น ก่อนจะถูกทิ้งระเบิดและพังทลายลงจากกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตร ต่อมาทางรัฐบาลไทยได้ซื้อทางรถไฟสายนี้มาจากประเทศอังกฤษ และได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ผู้คนจากทั่วโลกอยากที่จะเดินทางมาสัมผัสทางรถไฟสายประวัติศาสตร์แห่งนี้ให้ได้สักครั้ง มาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วอยากหาร้านอร่อยริมน้ำ นั่งทานอาหารชิลๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ คีรีธารา อีกหนึ่งร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่บนแพริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควเพียง ห้าสิบ เมตร นับเป็นร้านเด็ดที่ใครมาเที่ยวกาญจนบุรี แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ โดยทางร้านมีเมนูอาหารอร่อยๆให้เลือกเพียบ เมนูเด็ดอาทิปลาช่อนคีรี น้ำพริกทารายำถั่วพู เขียวหวานผัดแห้งห่อไข่ นั่งทานอาหารริมน้ำชิลๆ เคล้าเพลงโฟล์กซองฟังสบาย รับรองติดใจจนอยากกลับมาเช็คอินบ่อยๆกันแน่นอนค่ะ อิ่มอร่อยกับอาหารแล้ว เดินทางไปเช็คอินคาเฟ่สวยๆกันต่อค่ะ กับ Rainforest Cafe คาเฟ่ป่าฝนในสายหมอกใจกลางเมืองกาญจนบุรี โลเคชั่นของทางร้านตั้งอยู่ในโซนตำบลท่ามะขาม ใจกลางเมืองกาญจนบุรี ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น บริเวณด้านหน้าและด้านข้างร้าน มีลานจอดรถกว้างขวาง พอจอดรถเดินลงมาปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้อนรับเราก็คือสายหมอกสีขาวที่รายล้อมท่ามกลางต้นไม้เขียวขจี เดินมาอีกนิดจะเจอกับทางเดินสะพานไม้ที่ทอดข้ามลำธารสีฟ้าใส และป้ายชื่อร้าน Rainforest Cafe โดดเด่นอยู่ด้านหน้า เรียกว่ายังไม่ทันจะเข้าร้าน เราก็แวะถ่ายรูปกันจนเพลินเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศของป่าฝนเขียวขจี ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ของทางร้านที่ต้องการเนรมิตให้บรรยากาศของที่นี่เป็นเหมือนป่าฝนดิบชื้น ท่ามกลางละอองของไอหมอก เหมือนป่าบนเขาที่ปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลหรือเข้าป่าจริงๆค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเช็คอินคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นในกาญจนบุรีกันค่ะ กับการมาจิคาเฟ่ คาเฟ่ที่แค่เดินเข้ามาก็จะเจอกับความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ทั้งเสาโทรีสีแดงที่เป็นซุ้มประตูทางเข้าร้าน บรรยากาศการตกแต่งสวน มีทั้งบ่อปลาคาร์ฟ สวนหิน น้ำตก สะพานแดง ภายในร้านก็มีโซนให้เลือกนั่งทั้ง indoor และ outdoor มีมุมสวยๆให้สายโซเชียลแชร์ภาพเยอะมากค่ะ ในส่วนเมนูอาหารเป็นเมนูโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นแท้ มีให้เลือกทั้งอาหารขนม รวมถึงเครื่องดื่ม ให้เราได้สั่งมานั่งทานในบรรยากาศญี่ปุ่นกันด้วยค่ะ The Village Farm to Cafe ร้านคาเฟ่บรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่ ตั้งอยู่ติดกับร้านคีรีมันตรา ร้านชื่อดังของกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ ซึ่งคีรีมันตราจะได้ feel ความเป็นร้านอาหาร ส่วนร้าน The Village Farm to Cafe จะให้บรรยากาศคาเฟ่ ส่วนวิวทะเลสาบ วิวสนามหญ้า และวิวสะพานไม้ที่ทอดยาวจะเป็นวิวเดียวกันค่ะ ตัวร้านออกแบบให้ลักษณะคล้ายกับโรงนาในฟาร์ม ตั้งอยู่ติดกันทั้งหมด ห้า หลัง มองดูแล้วเข้ากับบรรยากาศภูเขาสีเขียวชอุ่ม และเข้ากับชื่อร้าน The Village Farm to Cafe สุดๆค่ะ ส่วนบรรยากาศด้านในบอกเลยว่าเราปลื้มมากๆ ชอบตรงที่ร้านเป็นกระจกใส ทำให้ดูโล่งโปร่งสบาย มีให้เลือกนั่งหลากหลายโซน ทุกโซนตกแต่งด้วยต้นไม้สีเขียวและดอกไม้ แถมยังมีแคคตัสต้นเล็กๆนับ หนึ่งพัน ต้น ประดับอยู่ทั่วทุกมุมของร้าน มองไปทางไหนก็สดชื่นไปหมดค่ะ ใครอยากหาที่ถ่ายรูปสวยๆในกาญจนบุรีแนะนำที่นี่เลยค่ะ Maple Gardens สวนดอกไม้สุดอลังการ หนึ่งในจุดเช็คอินสุดฮิปของกาญจนบุรี ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวเอาใจคนรักสัตว์ที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงแสนรักมาเที่ยวได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าของอย่างใกล้ชิด และมีสายจูงด้วยนะคะ นอกจากจะมีดอกไม้ให้ชมแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมบุฟเฟ่ลำไยฟรีอีกด้วยค่ะ โดยรวมอยู่ในค่าเข้าราคา เก้าสิบเก้า บาทที่เราจ่ายไปแล้ว ใครอยากจะไปกินบุฟเฟ่ลำไย โทรเช็คกับทางสวนก่อนนะคะ เพราะเขาจะมีบริการจนถึงแค่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะ หอมคะน้าคาเฟ่ โรงคั่วกาแฟกาญจนบุรี ที่ได้ชื่อว่าเป็นภูทับเบิกแห่งกาญจนบุรี เพราะที่นี่มีไร่คะน้าที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ถ้ามาในช่วงปลูกคะน้า คุณจะได้เห็นภาพของทุ่งคะน้าสีเขียวขจี แต่ถ้ามาช่วงหลังเก็บเกี่ยว คุณก็จะได้พบกับทุ่งดอกดาวกระจายสีเหลือง ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง แซมด้วยทุ่งหญ้าสีขาวที่พลิ้วไหวไปตามสายลม พร้อมกับสะพานไม้ที่ทอดยาว ให้คุณได้ถ่ายรูปสวยๆชมวิว พร้อมกับจิบกาแฟหอมกรุ่น บอกเลยว่าดีงามมากๆค่ะ ปิดท้ายกันด้วยจุดเช็คอินแห่งใหม่สไตล์โคเรียในกาญจนบุรีกับวอนแดซอง ซึ่งทำเลที่ตั้งจะอยู่ใกล้กับหอมคะน้าเลยค่ะ สามารถมาเที่ยวต่อกันได้เลย โดยที่นี่เป็นคาเฟ่กึ่งร้านอาหารและสวนดอกไม้ บรรยากาศดีที่ล้อมรอบไปด้วยขุนเขา ออกแบบตกแต่งผสมผสานกลิ่นอายเกาหลีแบบโบราณ ภายในมีอาหารสไตล์เกาหลีและเครื่องดื่มให้บริการ นอกจากนี้ยังมีชุดฮันบกสวยๆให้เช่าใส่ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ ใครอยากไปเกาหลีในกาญจนบุรีก็ปักหมุดที่นี่ไว้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา